บางคนศาสนาพุทธแต่ไหว้เทพเชื่อหมอดู นี่เรียกตัวเองพุทธได้เหรอครับก็นั่นไง ก็กูพยายามพูดเรื่องนี้ตลอดเวลาแต่กูก็เห็นคนด่ากูประจำเหมือนกัน แทนที่จะเข้าใจง่ายๆตามหลักตรรกะและเหตุผลว่ามันไม่สามารถช่วยมึงได้มึงก็ยังไปคิดว่าเผื่อช่วยได้เผื่อช่วยได้มึงจะไปเผื่อทำหาอะไรในเมื่อมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าช่วยไม่ได้ ถ้าช่วยได้จริงประเทศไทยจะเป็นหนี้เหรอ ถ้าช่วยได้จริงพวกมึงจะเป็นหนี้กันเหรอ ถ้าช่วยได้จริงพวกมึงจะเลิกกับผัวกับเมียมึงได้กันเหรอ ถ้าช่วยได้จริงลูกมึงจะชั่วเมียมึงจะชั่วผัวมึงจะชั่วเหรอ เพื่อนร่วมงานมึงจะชั่วเจ้านายมึงจะชั่วเหรอ ถ้ามันช่วยได้จริงอะ เทพหาอะไร ไร้สาระมึงเท่านั้นแหละช่วยตัวเองได้ ไม่มีใครช่วยมึงได้นอกจากตัวมึงเอง มึงต้องทำตัวมึงเอง นั่นมันการกระทำเขาเทพช่วยได้เทพช่วยยังไงเนี่ยอธิบายกูฟังหน่อย เขาช่วยมึงยังไงอธิบายกูฟังกูอยากฟังมึงพูด ช่วยยังไงอ่ะเทพมึงที่มึงว่าช่วยกูไม่โดนทัวร์ลงได้ไหม อ่ะช่วยกูหน่อย ช่วยกูขายของได้วันละล้านช่วยกูได้ไหม อ่ะช่วยกูหน่อยไอ้เทพที่มึงว่าน่ะทำให้กูดูอย่าดีแต่ปากพูด ทำเลย เดี๋ยวกูจะไปหาคนที่เป็นหนี้สินมาแล้วเทพช่วยคนเหล่านี้หน่อยใครเป็นหนี้ ใครในนี้ยังเป็นหนี้อยู่ กดพิมพ์คำว่าเป็นหนี้อยู่ เดี๋ยวกูจะให้เทพช่วยกูจะดูซิเขาจะช่วยมึงให้มึงหมดหนี้ยังไง เอาอีกคนที่เป็นหนี้รายวันหมดกันน็อกเมื่อกี้เนี่ย แล้วมันเป็นอยู่12เจ้าน่ะให้เทพมึงที่มึงบอกว่าช่วยได้มาช่วยหน่อย เนี่ยช่วยอีกคนที่เป็นหนี้ทั้งหมดให้หมดหนี้ กูจะรวบรวมเลย เอาไหมล่ะถ้ามึงบอกว่าเทพเทวาที่มึงว่าสามารถช่วยปลดหนี้หรือช่วยความทุกข์คนได้กูจะเอาลูกศิษย์กูทุกคนที่เป็นหนี้รวบรวมมาแล้วรวมมาเลยว่าใครเป็นหนี้เท่าไหร่เป็นที่ไหนเป็นอะไรยังไง แล้วกูจะทูลเกล้าถวายเทพเทวามึงกูจะดูซิว่าเทพเทวาจะช่วยมึงยังไง อ้าวถ้ามึงว่าเทพมีจริงทำไมอีพวกนี้ยังเป็นหนี้อ่ะ เนี่ยมึงพิมพ์ดูมาเนี่ยเป็นหนี้เต็มไปหมดเนี่ยไหนมึงบอกว่าเทพมึงช่วยได้ทำไมอีพวกนี้ยังเป็นหนี้ล่ะ อ่ะตอบกู แต่ในขณะที่กูไม่เชื่อว่าเทพสามารถช่วยเหลือกูได้กูกลับไม่เป็นหนี้